อ่าถีบซ้ายครับเพชรนิรันดร์ ดังมาก่อนครับโอ้โหบวกกันครับเอาละครับโอ้เล่นหนักๆแล้วครับ อ่าเตะซ้ายครับ เพชรนิรันดร์ถีบไว้ แทงซ้ายสวยครับ ทางด้านเพชรนิรันดร์นี่เนี่ยครับมีหมัดมีเจาะล่างนี่น่ากลัวนะครับ เตะสูงครับปานเพชร เป็นมวยเข่าที่ดูแล้วไม่ได้มีเข่าอย่างเดียวครับทั้งคู่
เอาละครับดูว่าวันนี้ทางด้านของเพชรนิรันดร์อย่างที่บอกนะครับมีหมัดมาเสริมด้วยวงในเนี่ยดูว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่ดูว่ามีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมาก เอาละครับดูพยายามจะกระตุกนะครับทางด้านของปานเพชร โอ้โหแต่ว่าเพชรนิรันดร์นี่ไล่แขนกดแขนเอาไว้ตีโต้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบเลยครับ
กระดูกกระเดี่ยวแข็งโป๊กเลยนะครับเพชรนิรันดร์ ยกนี้ยกสามครับครึ่งทางนี่ครับศอกโอ้โหเลือดมายังครับเลือดยังไม่มาครับ เดินหน้าต่อครับปานเพชร อยู่ในการดูแลของณเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์ครับมีณโยธินนี่ครับของหนักๆจากเพชรนิรันดร์ครับจากสารคามครับ
เอาละครับสดกับเก๋านะครับความสดจะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับนี่นะครับพยายามจะเดินเบียดโอ้โห แต่ความเก๋านี่ไม่สนเลยนะครับเพชรนิรันดร์นี่ทั้งศอกทั้งหมัดหรือว่าทั้งแข้งนี่โต้คืนตลอดครับ
บีบหัวใจคนเชียร์หน้าจอครับ
เอาละครับโดนขาเข้าไปทำท่าสะดุ้งเหมือนกันปานเพชรเพชรนิรันดร์นี่เริ่มเห็นทางแล้วครับตอนนี้ไม่สนเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้ยเอาละครับ
อืมศอกมาศอกคืนเลยครับ อ่าล้วงท้องเจาะล่างครับมาปานเพชรหยุดไม่ได้นะครับถ้าหยุดเมื่อไหร่นี่เพชรนิรันดร์ได้ใจแน่ครับ อ่าขยับแข้งขวาไม่ถึงครับ อ่าถึงจุดนี้นี่โอ้โหไม่ง่ายแล้วครับปานเพชร บรรดาเกจิอาจารย์วิเคราะห์ไว้ว่า น่าจะดีกว่าก่อนชกแต่ถึงตอนนี้นี่ ไม่ง่ายเลยครับ
เพราะว่าความเก๋ามาช่วยนะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์แล้วก็กระดูกมวยเนี่ยโอ้โหแข็งโป๊กเลยครับมาเลยครับตอนนี้ทางด้านของปานเพชรพยายามจะเบียดอาศัยความสดโดนหมัดนะครับนี่นะครับดูต่อยหมัดดีเหลือเกินนะครับตั้งแต่วีรพลไปเทนนี่มีต่อยหมัดแล้วก็เตะเจาะยางเจ็บๆทั้งนั้นครับแต่ละดอกที่ออกไปครับ
ตีได้ไหมยังยังตียังตีไม่ได้ครับ เหลือกันอยู่ครับใกล้เชือกกรรมการก็เลยดันแล้วก็แยกออกครับ โอ้โห อึดอัดแล้วนะครับปานเพชรหมดยกที่สามครับ พักก่อนครู่เดียว
คู่เอกในช่วงที่สองของเรานะครับผ่านไปสามยกนี่ถือว่าเข้มข้นพอสมควรเลยนะครับสถานการณ์ก็ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่ครับในช่วงพักยกนะครับทางด้านของคุณมิตรนครนะครับบอกให้ทางด้านของปานเพชรนี่เดินเบียดเดินชนเดินให้เร็วนะครับอย่าอยู่ห่างครับ เอาเลยครับวงในตอนนี้มาดูกันที่วงในดูว่าทางด้านของเพชรนิรันดร์นี่แข็งแรงนะครับแล้วก็จะจับได้เปรียบด้วยโอ้โหแต่ว่าปานเพชรก็พยายามที่จะไล่แขนตีโต้ครับไม่ยอมเสียเปรียบ
อ่ะวัดกันยกนี้แหละครับ น่าจะเห็นน้ำเห็นเนื้อครับปานเพชรพยายามจะเดิน อาศัยความสดโอ้โหนี่เนื้อเนื้อไม่มันเนื้อเนื้อครับโอ้ย เนี่ยครับมาเข้าไปหลับหูหลับตาไม่ได้นะครับ แม่เพชรนิรันดร์แกมีหมัดมีศอกน่ากลัว
เอาละครับตอนนี้มาสู้กันที่วงในทางด้านของปานเพชรนี่ต้องเบียดแล้วนะครับเพราะอยู่นอกนี่โอ้โหเพชรนิรันดร์มีลูกเตะเจาะยางนี่รุนแรงด้วย เอาละครับตอนนี้ปล้ำในพยายามจะปล้ำในวงในนี่เป็นทางด้านของเพชรนิรันดร์นี่ดูว่าจะจับได้ดีโอ้โหแต่ลูกนี้เสียทรงไปหน่อยนะครับพยายามจะหักเอาเอาคืนครับ
แต่ถ้าหักไม่ล้มหักไม่ลงนี่เป็นเรื่องเหมือนกันครับ เดินต่อครับปานเพชร อ่ะตีตีได้ไหมมาเจอรวบแล้วก็กรรมการต้องแยกครับ
โอ้โหเบียดกันสนุกครับตอนนี้ต้องพยายามเบียดแล้วดูวงในครับเอาเลยครับใครใครตีใครครับตอนนี้คุณตีมาผมก็โต้คืนทันทีไม่ยอมเสียเปรียบ มาแล้วนี่แหละครับพยายามจะขย่มแล้วครับตอนนี้ทางด้านของปานเพชร
เป็นเกมที่มีคุณภาพอีกคู่แล้วครับแม่คู่เอกช่วงที่สองของเราครับขยับเดินไม่หยุดครับทางด้านของปานเพชรครับอาศัย รูปร่างที่ได้เปรียบแล้วครับปั้มในแต่ว่าเพชรนิรันดร์ไม่ยอมให้จับครับดูครับ ดักแทงตีกันเชียงวนออกแล้วครับวางแข้ง ดูครับมีศอกขวาปานเพชรจับในได้ครับดูเพชรนิรันดร์ครับแม่ล็อกแล้วก็ตั้งไว้เลยครับรอกรรมการแยกครับ
พื้นเพเป็นมวยเข่านะครับทางด้านเพชรนิรันดร์แต่ว่าวันนี้นี่ ออกมาเล่นฝีมือครับอ่ะปานเพชรแข้งซ้าย ก็ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับเดินต่อครับตีได้ไหมตี ตีอ่ะล็อกได้ ว่าเนี่ยครับเจอลูกเก็บอาวุธของเพชรนิรันดร์
โอ้โหเก๋าจริงๆนะครับเรียกว่างัดความเก๋าออกมาใช้เลยเพชรนิรันดร์คอยบังคอยโต้นะครับวงในนี่ไล่แขนกดแขนทุกหนีบแขนไว้นะครับทำให้ทางด้านของปานเพชรนี่พยายามจะเบียดขึ้นบนปล้ำในแต่ก็ยังทำไม่ถนัด
แม่เห็นแล้วก็อึดอัดแทนครับแม่มวยเข่าจับในแล้วตีไม่ได้ครับ โอ้แข้งซ้ายหน้าเพชรนิรันดร์ครับดูครับดูวงในแกล็อกแล้วก็ตั้งไว้เลยครับดูครับหมุนออกมาดันเข้าเชือกครับแม่เข้าสู่เข้าตำราเลยครับ จังหวะนี้ กรรมการเกิดไกลเกลาเกลี้ยงครับแยกออกมาเพชรนิรันดร์นี่ดึงตัวออกห่างเลยครับไม่ยอมอยู่ใกล้ๆพักกันก่อนคู่เดียว
ต้องเร่งแล้วล่ะครับปานเพชรยกสุดท้ายครับสามนาทีคือคำตอบครับ
ดูนะครับจะทำอะไรได้หรือเปล่านะครับเพราะดูว่าทางด้านของเพชรนิรันดร์เองก็มั่นใจ นี่นะครับลูกเก๋าคอยไล่แขนนะครับแล้วก็ล็อกเอาไว้นะครับทำให้ทางด้านของปานเพชรเนี่ยตีไม่ถนัดครับ หันมาต่อยหมัดเลยครับตอนนี้ทางด้านของปานเพชรเอาเลยครับพยายามจะเบียดเข้าไป ตีเอาเลยครับพอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็ทำท่าจะมาเหมือนกัน
เก๋าเอาอยู่หรือเปล่าล่ะครับถ้าคุมได้เนี่ยเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามหรือว่าขุนเข่าหมอลำซิ่งนี่เอาไปเลยครับสองกำปั้นหรือว่า สองหมื่น บาทจากพี่หนุ่มเดินสายนะครับ ปานเพชรยังไม่ยังไม่ยอมครับตีขวาแทงเข่าซ้ายครับหนุ่มกว่าสดกว่าเสียบยัดเข้าไปครับ เสียบแช่แล้วก็เสียบโชว์มีเสียงเชียร์หรือเปล่าล่ะครับ
โอ้โห วันนี้มาดีเหลือเกินนะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์ นี่นะครับเรียกว่าครบเครื่องจริงๆทั้งบู๊ทั้งบุญนะครับใครว่าเป็นมวยเข่าอย่างเดียวไม่ใช่แล้วนะครับวันนี้นี่ครบเครื่องหมัดก็มีนะครับศอกก็มีเรียกว่าครบเครื่อง
ไฟที่แล้วนี่พี่อาลีเจอกับก้องไกลก็ฟอร์มติดตามเหมือนกันนะเพชรนิรันดร์นะครับ ไฟนี้ก็โอ้โหมาละเอียดเหลือเกินครับ
นี่แหละครับตั้งแต่พี่พลนะครับวีรพลสาพรมเข้ามาดูแลครับมวยค่ายดาบรันสารคามนี่มีสายตีหน้าทุกตัวเลยครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่าจริงๆครับสำหรับผู้กองรันครับ ดึงอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่มาดูแลการซ้อมแล้วก็วางแผนการชกให้กับนักมวยในสังกัดครับ อาวุธหลากหลายมากขึ้นครับ
เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับตั้งแต่พี่ วีรพลสาพรหมมาครับ
วีรพลนี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นแชมป์โลกอย่างเดียวนะครับ muaythai นี่ก็ระดับ
ครับ
แชมเปี้ยนไหลเส้นนะครับระดับยอดมวยเหมือนกัน
ทำอาหารอร่อยด้วยนะ
อ่าเรียกว่าปะทะมาหมดทั้งแซมสั้นทั้งโอ้โหเรียกว่าหลากหินนี่ชกมาหมดแล้วนะครับในสมัยก่อน
อ่า ครับ
มาดูครับปานเพชรก็พยายามจะเร่งครับแต่ว่าบรรยากาศนี่เงียบสงัดแล้วครับตอนนี้ครับ แต่ก็ยังมีโอกาส
ไปปลาย ไปปลายยกสุดท้ายแล้วนะครับ
ยังมีโอกาสครับถ้ายังไม่ยอมครับตราบใดที่เสียงระฆังยังไม่สิ้นครับ โอกาสชนะก็ยังมีอยู่ครับ
และปานเพชรก็ยังไม่ยอมซะด้วยสิครับเดินครับ ต้องสู้ครับรูชนะจะรออยู่ครับ แต่ว่าดูความเก๋าของเพชรนิรันดร์ครับ เตะแล้วคาเตะแล้วกันไปในตัวครับ ดูระบบการป้องกันตัวของเพชรนิรันดร์นะครับ โอ้โหปานเพชร ยิ่งเดินเหมือนยิ่งไกลครับตอนนี้ครับ
เรียกว่าสภาพร่างกายดีๆเนี่ยทางด้านของเพชรนิรันดร์เนี่ยโอ้โหคู่ชกเพียบเลยนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับเพราะว่ากระดูกมวยการผ่านมวยเขาเนี่ยเรียกว่าไม่เป็นรองใครแน่นอนอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียว
มาถึงจุดนี้พี่อาลีว่าเป็นยังไงบ้างครับสภาพร่างกายโอเคเลยนะครับนี่ครับลำโชว์ซะเลยครับนี่แหละครับขุนเข่าหมอรำซิ่งครับ เอาอีกครับอีกหน่อยครับ <laughs> เสริงสักหน่อยครับ
นี่ครับหรือว่านักมวยนะถ้าได้ชกอย่างต่อเนื่องมีรายการขึ้นสม่ำเสมอนะครับก็มีกำลังใจสภาพร่างกายนี่ก็ดีวันดีคืนกลับมาอีกครั้งนะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์แล้วก็เป็นฝ่ายชนะคะแนน